บ่มีแล้วลูกเขาเงินก็บ่มีเขาเขาก็เขาหาบ่ได้เนาะแม่เฒ่าสิได้อีหยัง
เอาให้เดี๋ยวสิมายามตลอดอยู่บ่ถิ่มบ่ปาดอกเนาะ
แม่น
เห็นจังซี่แล้วก็อีต้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขาด
พอพอเพิ่นเสียแล้วก็บ่มีไผหากินว่าซั่นบ่มีเงินจักกีบบ่มีเงินจักบาทท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชมบ่เห็นหน้ากันหลายมื้อเลยเนาะโทรศัพท์น้องเมย์มีมีปัญหาในนึงเด้อหากกับแปลงโทรศัพท์ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่ได้หายไปไสเด้อยังอยู่นี่คือเก่าเนาะอยู่ซองน้องเมย์พาทัวร์คือเก่าท่านผู้ชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อถ้าเบิ่งคลิปได้เนาะ เออแล้วก็อย่าลืมเนี่ยเพจน้องเมย์พาทัวร์เด้อติดต่อเรื่องบริจาคหยังก็ได้เลยท่านผู้ชมเด้อเบอร์โทรก็ตามนี้เด้ออ่ามื้อนี้น้องเมย์จะพาท่านผู้ชมไปบริจาคเนาะคนทุกข์ยากเนาะโอ้ยครอบครัวนี้เป็นตาดีตนหลายเนาะมีคนขอความช่วยเหลือมาท่านผู้ชม ว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ที่จริงหั้นหมดครอบครัวเพิ่นเป็นอัมพาตห้าคน เป็นตางงตาตกใจบ่ว่าเป็นหยังต้องเป็นฮอดห้าคนเนาะก็คือหนึ่งแม่น ผัวเพิ่นก็คืออันพ่อของเขาเจ้านั่นแหละ เป็นอัมพาตก่อนเนาะแต่ว่าได้เสียชีวิตแล้ว แล้วมาต่อด้วยลูกเพิ่นอีกสี่คน บ่ได้เป็นแต่น้อยท่านผู้ชมจนใหญ่แล้วเป็นบ่าวสาวปลายปีสามสิบปลายปีแล้วพากันมาเป็นอัมพาตมั้งไหม มาเป็นอัมพาตเนาะมาเป็นอัมพาตจนบางคนก็นอนติดเตียงบางคนก็ย่างบ่ได้ มาเป็นสี่คนแล้วได้เสียชีวิตไปอีกสองคน เสียชีวิตไปอีกสองคนแล้วเหลือแต่สองคนตอนนี้นะอยู่กับแม่แม่ก็หากินยังบ่ได้แล้วเพราะว่าเฒ่าแก่แด่เนาะต้องได้เลี้ยงลูกอีกท่านผู้ชมเอ้ยใจตนหลายเด้อเดี๋ยวน้องเมย์ก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะข้อเท็จจริงแนวใดเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งนำกันนี่แหละท่านผู้ชมและอย่าลืมถ้ามีความคิดความเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคอมเมนต์มาได้ติชมได้เป็นกำลังใจให้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อขอบใจหลายนะที่เบิ่งคลิปน้องเมย์เนาะ อ่าไปกันเลยท่านผู้ชม ระหว่างการเดินทางท่านผู้ชมเราเห็นหมากลำไยลำไย ลาวเด้อ กิโลหกพันกีบเนาะ ใช่ อ่า นี่เครื่องในรถเราก็จะมีข้าวมีมี่มีนมท่านผู้ชมแล้วก็แวะซื้อมาอำใหญ่เมื่อกี้เนาะเราจะได้ซื้อเออ <laughs> เราจะได้ขี่รถซาเล้งไปได้ท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ารถน้องเมย์เข้าไปบ่ได้นี่ท่านผู้ชมเราต้องขี่รถซาเล้งเข้าไปเนาะคนพื้นที่เพิ่นจะพาเข้าไปเด้อ
กันนอกก็เด็
เออขี่เข้าไปประมาณจักหลัก
สองสามลัก
ขี่เข้าไปประมาณสองสามลักเด้อท่านผู้ชมเด้อเราจะไปเฮือนคนพิการ คนพิการจักคนค่ะ
สองคน
คนพิการสองคนเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาสิเอา อ่า ไปช่วยเบื้องต้นเพิ่นก่อนเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เด้อนี่
โดย
เอาไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะก็ต้องมีซื้อนมซื้อข้าวซื้อมีซื้ออ่าลำไยไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นพิการมาแต่เกิดบ่หรือว่าแนวใด
มาเป็นวังอายุอันนี้นะสาวปี
เออ พิการวังสาวปีนี่เนาะอัมพาตเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่กรรมพันธุ์
ย่างบ่ไหลแม่นบ่
กรรมพันธุ์
เออเพิ่นเป็นกรรมพันธุ์บ่
แม่นพอเราก็เสียเสียแบบเดียวกัน
อืม
พอเราได้อายุห้าสิบสองปีก็เสีย
อืมไปเดินทางเด้อท่านผู้ชมเด้อช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
บ่เอาบ่ได้ยังแหน่ไปเขาเอาบอลจะนั่งเด้
นี่ท่านผู้ชม
มานั่งนี่ก็ได้
รถน้องเมย์เอาเข้าไปบ่ได้เด้อเราก็เลยต้องได้ขี่ซาเล้งเข้าไปเด้อนี่ผู้พาเข้าไป ซื้อยังเด้
สบายดีท่านผู้ชม
ซื้อยังเด้
ฝากส่องในเด้อน้องคุณใจซาแนล
น้องคุณใจชาแนลไปท่านผู้ชมพร้อมรุย
<laughs> โดย
<laughs>
ทางด้านโอ้โอ้โอ้ฮ้อนแท้โอ้โอ้โอ้
แดดฮ้อนแล้วมื้อนี้เด้อ
เหล็กมันไหม้เลยท่านผู้ชมคมฮ้อน
แดดออกแล้วเราจั่งไปไร่ปกติแล้วฝนตกนี่เราจะเข้าบ่ได้เด้อ
พ่อไพ่ลอยน้ำเฮาอีได้
บ่บ้านเขาอัน
เอ อ
ประชาชนบ้านเขาหันแม่นคันสิเขามาบ้านต้องได้ร้อยเอา
โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฮอดแล้วจะได้เตรียมเข้าไปไหนเนาะไปเบิ่งนำกันว่ามีไผแด่ลองเบิ่งว่าพิพิการจักคนแล้วพ่อแม่มีไผอยู่บ่จั่งใด
เข้ามาหอดถึงถึงแล้วเนาะให้ไปไปหาเบิ่งเปิดกันดูแล้วเท่า
โอ้ย
สวัสดีลูกสวัสดี
สบายดี
โอ้ยเรื่องสายเนี่ยน้องกูเนาะ
ลูกหลานมายาม
โอ้ยยังไม่นางลูกเอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดี
ใช่ล่ะ
คุณอยู่เถอะ
ใช่ผู้เพิ่นบ่สบายอยู่เทิงพู้นบ่
คุณเล่ลูกอยู่เถอะคนปฏิเสธเถอะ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 นางเอ้ยเพื่อนมาเด้อ
เมตูอยู่กับไผแด่
ฮะ
เมตูอยู่กับไผแด่
นี่เฮาก็ได้มาหอดจอดถึงเฮือนแม่เฒ่าเด้
อยู่กับลูกสองคนนั่นเองนอนจำดอกสองคนก็ได้
จ๊ะเอ๋
พอดีว่ามื้อนี้เฮา เฮาพักผ่อนอยู่เฮือน
ท่านผู้ชมเพิ่นมาซอย
เลยเอื้อยนาติดต่อมาหาเนาะน้องนาเอื้อยนะ
สบายดีแม่เฒ่า
โอ้ยหนักนะฮะ ขึ้นโดดนะขึ้นโดดแม่จะเอาขึ้นได้อยู่ลูก
สบายดีเป็นติดต่อมา
อืม
สบายดี
คนนักบ่นักเป็นจะได้ล่ะ
เอ้ยยิ้มหวานแท้
เดียหาย
อย่าหายลูกอย่าหายเบิ่ง
โอ้เพิ่นไห้บ่
หายได้
เป็นหยังคือไห้
เป็นเลี้ยงคนมานี่เด้
เออบ่ให้เด้อเอา
อ
โอ้เพิ่นดีใจบ่
มัก เอานมมาให้
อืม เพิ่นเอาของมาให้ลูกเอ้ยเพิ่น ต้นขา
ดีใจให้ครับ
โอ้ย
แน่นี่ที่ลูกแน่นี่ แม่เพิ่นนี่ แม่ก็อยู่กับนี่ละนี่นี่นี่สองคน อันนั้นแล้วมาดินน้ำดอกไม่ใช่
อ๋อ ผู้นี้จักปีแล้ว
นอนแล้วลูกเฮ็ดบ่ได้ยังตีนก็บ่ได้นะ
สามสิบสอง อันนั้นมันอายบ่หรือมันน้อง
ยังใหม่สิจับน้ำมันนี่สิปัดออกก็บ่ได้
จักปีแล้ว
นี่มันเขา
อ๋อ
เนี่ยนะก็บ่ได้จักอย่าง
เขาซานบ่นี่เอื้อยแม่
โดย
กินก็เอา
เอานมมาให้เพิ่นเย็บบ่
แน่มือนี่ตีลูกแน่มือแขก
เดี๋ยว
อ่าง
ชื่ออ่างอืมชื่ออ่างย่างย่างบ่ได้บ่ผู้นี้
โอ้ยบ่ได้ดอกลูกก็ป้าก็ยังลบนี่จะว่าไม่เฒ่าแล้วหัวควันนั่งซื้อกระดกมาซะ
เอ อ
ย่ามเพิ่นบ่ดี
ผู้อายได้ซื้อหยัง
บ่
ไอซี
ไอซี
สีขาวสีอันเนาะนี่นี่
เพิ่นเป็นมาแต่เกิดบ่แม่
โอ้ยตะกี้ก็บ่เกิดได้ลูกเอ้ยคือก็ไปหอบที่ ไปดินไปพุ่น ไปน้ำโมเมื่อถอเมื่อไทยก็ได้ไปไปเดือนหนึ่งสองเดือนก็มาก็เป็นจังซี่
ก่อนสิเป็นให้มันเกิดหยังขึ้นแม่
คือคือน้องเป็นนี่แหละนี่นี่ผู้นี้นี่
ไผเป็นก่อน
เอาผู้นี้แหล้วลูกเป็นก่อนถ้าอันนี้เป็นสองปีมานี่แล้วนี่เจ้าอันนี้
อืม
อืมผู้นี้ฮะก็เป็นสองปีเนาะ
ไปบ่ได้ แม่นแหละ
อายุจักปีแต่ตอนนี้
ใช่สอง
โอ้สามสิบสองเพิ่นเป็นตอนอายุสามสิบปีเนาะ
ผู้อายได้เป็นตอนจักปี
อืม ผู้อ้ายเด้เป็นตอนจักปีแม่
โอ้ยผู้อ้ายมันบ่ได้เก้าปีสิบปีแล้วบ่ลูกเอ้ยเป็น มันอายุสามสิบห้านั่นน่ะสามสิบเท่าไหร่น่ะ
ใช่
สามสิบห้าปีแล้ว
อืม
แม่ก็บ่ได้เว้านะบ่ได้จักอิหยังดอกอยู่ซื่อๆ
ตอนเป็นเป็นประมาณยี่สิบห้าปี อยู่ซื่อๆก็เป็นเนาะแม่เนาะบ่ได้ไข้บ่ได้หยังเนาะ
โอ้ยสิมาเจ็บปวดดวดเด้มล้มเท้าบ่มีอะไรอันก็สิเป็นก็เป็นบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่เป็นจังซี่โลดหันเฮ็ดจังไดลูก
อื ม
ไปเอง
อันยาอันเขาเจ้ามาพ่ายขายหันแม่ก็ขอขอใจแต่ข้าวแม่ยังได้ ผัวผัวหยังพอมันหยังก็ซื้อ ปัวมันหาว่าเศร้านี่อ้ายก็ยังตายกันแน่เรียวได้นี่ อ้ายผู้ชายที่ที่ผู้นี้ตาย
อืม
โอ้ ทั้งหมดอันแม่มีลูกแบบพิการจักคน
สี่มีไรสี่เป็นเบิดสี่ลูก
เป็นสี่คนเลย
อืมเป็นน้ำหยังเนาะบ่ได้ซักยาบ่จักแน่
ของข่อยฮะ ซักหั่นแหละลูก
ตอนเกิดมาก็ซักอยู่บ่
พอเพิ่นเป็นแพทย์นี่
โอ้เป็นกรรมพันธุ์บ่โอ้เป็นกรรมพันธุ์
คำ
อืมสู้ๆเด้อ
ผู้ได้ตัดผมให้พ่อให้แม่เฒ่า
ใช่
ผู้ได้ตัดผมให้
ข่อย ข่อยได้ตัดไหน
ส่งกักโตเนาะ
ไปตัดบ้านบ้านนี่ลูกไปตัดให้เพิ่นบ้านเพราะว่ามันห่อได้นี่ตัด
โอ้ ท่านผู้ชมเพิ่นมีลูกทั้งสี่คนเป็นทั้งสี่คนเลย มีผู้เสียชีวิตเด้เนาะ
เป็นจะได้กระยามีไฟเงี้ย
สองคนมันเสียชีวิตบ่
ไป
อ๋อ อันว่าที่เป็นสี่คนสองคนมันเสียชีวิตบ่
เสียชีวิตอะดิลูก
อืม
เอื้อยอันนี้เหือดังเอื้อยของเพิ่นเสียบางเดือนแปดปีกาย ก็เป็นในนี่ ไปห้องหมอก็จนเมื่อยเที่ยวจนเขาจือหนาเขายังบ่เศร้าเศร้าอันนั้น ก็มาตาย อันนี้บ่ไปห้องหมอห้องวานแล้วหาเงินกีบหนึ่งก็บ่มีลูกเอ้ย
อืมอยากไปปัวอยู่โรงพยาบาลอยู่แต่ว่าบ่มีเงินพอกีบเพิ่นว่าเนาะ
ปวดโอ้ย อ้วนเพิ่นมาขายนั่นขายนี่เพิ่นก็ว่าฮู้จักอยู่คันว่าพวกทั้งสี่หั่นบ่จะอย่าสิขายให้เขาเด้อล่ะว่าอันพ่อน่ะ ผู้อันขายยาหั่นมันบ่ดีดอกล่ะว่า
อืม
พยาธิเขานี่มันบ่ดีล่ะว่ากินอิหยังก็บ่เซา มีแต่ว่านอนไปนั่งไปซั่นนะ
อืม
หอนมือหั่นนะลูก
เพิ่นหายบ่แม่เพิ่นหายบ่เพิ่น
เจ็บเพิ่นปวดอีหยังแดบุเฮาก็บ่จักนะเพิ่
โอ้
เพิ่นอยากเว้าติเนาะ
น โอ้ย
ปวดแขนบ่จ๊ะ
อืมเนี่ยนะ
แขนตัวแขนตัวเป็นบาดค่ะ
มีเดบาดก็มี
อืมเพิ่นเป็นบาด
มีแต่เป็นอยู่คอได้ลูกเป็นเบิดนี่นี่
อืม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 
ตัวนี้ก็เป็น เอ้ย่างมาพี่ลูกได้แม่อยากมาเบิ่ง
อืม
บ่
เป็นจังซี่เงินสามแสนมาเบิดเท่านั้นแม่ มาให้แม่หั่น อยากไปน้ำหมู่ไปกับไรน้องนี่ก็ไปคือกันนี่ไปหอดตะเขตผลไปหอดผล
อื
เป็นแล้วก็มาเอเดะมา
มก็บ่ จะเป็นจะได้ก็บ่เข้าใจเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ไปกวดอยู่ดอกเพิ่นก็กวดไปเมืองไทยเมืองลาวเพิ่นก็กวดน้ำเขาอยู่
อืมดูดิ
หากพญาติพญาติ
กินไหม ใส่แกะให้กินให้เบิ่งได้ดู
กินแม่แม่เฒ่าลำไย
แกกินในที่ลูกไม่เท่า
กินให้เบิ่งแหน
แม่เฒ่าตีมักลำ
แล้ว
่
ไยหวานแม่เฒ่า
อันนี้เฮามาเยี่ยมยามเบื้องต้นเด้อแม่เฒ่าเด้อเฮามาเยี่ยมยามเบื้องต้นแล้วมามีผู้ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่มเติมเฮาก็มาอีกโดย
เพิ่นให้กินเออ เออโอ้ยสาธุลูกเอ้ย
โดย ช่วยเหลือเบื้องต้นมายามเบิ่งเพิ่นนี่เด้
คือฮอดบ่เขาบ่ได้มาสองสามสี่
โอ้ย
จม
จมหาอยู่บ่
อีนางบ่มาบ่มีแนวกินแล้วว่าว่าสิได้กินหมากใหม่นะมันว่า
เด้ซื้อลำไยมาให้
เออหันตีจังว่าขอบใจลูกขอบใจ
เด้ผ้าเอื้อยนามาเพิ่น
บ่มีแล้วลูกเขาเงินบ่มี
อืมบ่ได้หาบ่ได้หา
เขาเขาก็เขาหาบ่ได้เนาะแม่เฒ่าสิได้อีหยัง
บ่ได้ไปหามีแต่เบิ่งลูกจังซี้เนาะ
เบิดเออเบิดอย่างก็ไปหาหน่อไม้มามาต้มมาอ๋อให้ลูกกินคันมามันบ่มีนะ
อืม
คันมาอีนางมันมาแล้วมันก็ให้ ของกินของอยากได้ที่หามือ ของกินชามขาดเนาะจังสิได้จักมื้อ อีนางมันไหน ข้าวน่ะเอามาให้ ก็เบิดผู้อย่างหั่นแหละ
อืมแซ่บบ่
บ่ให้
ถ้ามีโอกาสมายามอีกเด้อดีใจเนาะเพิ่นให้
บ่ให้ดอก
บ่ให้เดี๋ยวสิมายามตลอดอยู่บ่ถิ่มบ่ปาดอกเนาะ
แม่น
เห็นจังซี่แล้วก็อีต้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขัดดบนี่ก็ จนหัวออกขัดบ่ขัด
อืม
บ่ให้ดอกเอื้อย
พอพอเพิ่นเสียแล้วก็บ่มีไผหากินว่าซั่นบ่มีเงินจักกีบบ่มีเงินจักบาทท่านผู้ชมเอ้ยอีตุนเด้เนาะ
บ่แล้วพอ
ผู้นี้ก็พิการน่ะขาอยู่ดีๆก็ว่า
เบิดเกี้ยงนะลูกว่าเว้าไปทางไหนก็ยากไปทางไหนสิได้ไปทางไหน
ย่างบ่ได้
คันข่อยนี้เพิ่นก็เบิ่งอันอ้ายเพิ่นอันน่ะพอได้หาหน่อไม้หน่อตอกงมหอยงมจีมาสู่กิน
อืม อืม
อีหยังวะ
สู้ๆเด้อ
มาเว้าได้กี่บ่
เพิ่นก็เว้าได้อยู่บ่แม่
โอ้ยเว้าบ่ได้ซะอันนี้ก็ยังเว้ายากเลยค่ะลูกเว้าบ่ได้เลยเงื้อๆขาด
อืมเด้เพิ่นก็เว้าก็ยิ้มอยู่เด้ยิ้มงามเด้อ
ยิ้มได้อยู่ มันเว้าบ่ได้ยันเว้าอยู่
บ่ยาก
เว้า เว้ายากมันแข็งเบิดแข็งนะ
เออเว้ายาก อืม
เป็นจังไหน อีหยัง กินบ่หมักใหม่กินบ่แม่ปอกหาทายเถาอันนี้นี่
เออลองให้เพิ่นกิน
มือขึ้นบ้านนี่หันบ่ได้นอนหมดจอ
อืม
จะมันมาจะใช้น้ำหมดแม่ก็นอนเต็มเหือเต็มแห้งเนาะมาเบิ่ง โอ้ยหมดจอนี่นี่อยู่แขกขาให้จะได้จะว่าเอากินกิน ยำให้เพิ่นเบิ่งเลยสิยำกว้างๆหน่อย
ตอนไหนออกแล้วบ่
เอาออก
บ่ได้ว่าอันนั้นเอาตายสุด
ออกแล้ว อยู่ดอก
เออเพิ่นว่าหวานเนาะ
จักอยู่หาเบาบ่ได้
ได้แต่มือผัวเนาะ
เป็นมือครัว
อืม เพิ่นค้างโอยๆเพิ่นเจ็บบ่แม่หรือว่าเพิ่นไห้
เพิ่นเจ็บเพิ่นข้างหันเป็นเพิ่นปวดแล้วเพิ่นปวดเฮา
เออ
บัดแต่มาแม่นบ่อยากให้มือเราได้นี่
เออสู
เออเพิ่นมีหมู่เว้าหมู่ดิ้นนำเพิ่นเนาะ
้
คันน้องมาหามีแต่บ่ให้มือ
เฮิงจะให้มือบ่ได้
ๆดีใจเนาะคนมาหา
เบิ่งหลายมื้อสิมานอนนำ
ของ
นะ
เฮ็ดปุ่น
เบิ่งหา
สองสามสู้เด้ปล่อย
ได้
เอ้ยมือสู้ๆมือสู้
เพิ่นคอยเพิ่นคอยเอาขึ้นมาบ่หะ
สู้ให้น้องเบิ่งแหน่ แม่น
มันแบบเข่งเนาะแม่เนาะ
เด้สู้
เข่งเบิด
เด้ๆสีเห็นบ่ เออ
มันได้หัว
เป็นหัวเหรอเออเป็นหัว
ดีใจ
<laughs>
เออสิมายามตลอดเด้อสู้ๆเด้อ
โอ้สาธุลูกหลาน เป็น
กินไหมนาง
ดีใจกินข้าวก็ดีนะลูกเอ้ย
กินน้ำเนี้ย
โดย
อายไหมแต่ว่ากิน
กินนี่เลยเนี่ย
อดบ่ได้มันต่ำลูกเอ๊ะจะได้
โอ้ยแม่เฒ่าให้โลดบ่ต้องอายดอกอืม
นี่จะไปแล
แม่เฒ่าว่าน่าอายอด้ให้บ่ได้เพิ่นว่า
ว มาเบิ่งนางอยู่
โดย
ไปนี่ล้มก็หน่อยลูกผู้เดียวเห็นบ่ไม่เท่าแล้ว
ออกรู้ว่ากำลังกายคือเฮาบอกกัน
ไม่เท่าแล้วหัว
อืมออกกำลังกายนี่
ลงกลาง
เฮ็ดแนวใด
เด้อ
เอ้ยเฮ็ดขึ้นออกโอ้เก่ง
อืม
เออออกกำลังกายบ่นี่เอ
เว้ย
<laughs>
อ
ออกกำลังกายได้กิน
ใส่ออกส่องมือเฮ็ดเฮ็ดส่องมือเบิ่ง
ได้กินบางไม้เด้เพิ่นได้กินบางไม้
เฮ็ดส่องเบื้องเลย
เออ
เอื้อเนาะ
โอ้เบื้องนั้นบ่ได้
โอ้ข้างนี้บ่ได้
เออมันเฮ็ดเบื้องมันบ่ได้
บ่ได้แต่อันสดบวงก็ยังบ่ได้ลูกแม่ป้อนบางเช้าบางเว้นกินน้ำบานน้ำเช้า แม่ตักมาให้กินจังไดมันเหี่ย
อืม
มีแต่เบื่อแห้ง เบื่อแห้งมันบ่ได้กิน
ได้เบื้องเดียวอ่ะ
เพื่อนเพิ่น
นอนจังซี่แหละลูกเอ้ยนี่เอาไม้แล้วเอาเจียออกเลยดินะค่อยแป้งว่านี่
โอ้ไผเฮ็ดให้เจ้า
ค่อยเองนี่แล้วไผนอนสิเฮ็ดลูกเอ้ย
โอ้มือสู้บ่หั่นน่ะ
สู้ๆเอ้ยตัวเบิ่งสิ
เออมือสู้
มือสู้
เพิ่นเฮ็ดเองบ่หั้นแม่มื้อค่ะ
<laughs> เพิ่
เพิ่นเอง
สั่น
นยิ้ม
เองเพิ่นได้ลูกไผสิ
ได้เลยแล้วฮะ
โอ้เฮ็ดได้
ขับกับ
เฮ็ดอืม
ส่ำนั้นเนาะ
กับ
ได้ส่ำนั้น
คันเฮามาเพิ่นเฮ็ดโดด
เออสู้อยู่เพิ่นว่าเดะ
เธอนั่งพูดบอกเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเด้อว่าจะสู้
น้องมาคลิปก่อนน้องบอกเฮ็ดเด้อจื้อเด้อ
ว่าจะ
อ่าท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อเนาะ
เป็นลมโพลมไทยให้เฮาล่ะเพิ่น พ่อนี่ละท่านสาธุเด้อนางเอ้ยให้มันให้ยืนเด้
ผู้ใดเบิ่งแล้วมีความคิดความเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะ ไผอยากมาช่วยเหลือหยังเพิ่มเติมก็มาช่วยได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามี
เดี๋ยวพวกเราจะเป็นสะพานบุญเนาะนี่มามอบข้าวมอบน้ำมอบนมให้เพิ่น
ให้มีอายุมันยืนมันยืนเด้ อโชคดีโชคดีโชคด
ตีตุนไล่เด้อเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะลูกพิการหมดเลยท่านผู้ชม
ี แดดฮ้อนก็เขียวมาแล้ว
อยู่บ้าน
หน้าเจียง
ก็ได้
นาเจียงเมืองปักเสแขวงจำปาสักเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่
หน้าเจียง
ได้เจียง
เด้แล้วก็ ขอบใจสายสะพานบุญเนาะที่ว่าพาเพิ่นเฮาเออพาเฮามาเด้อนี่
เออ
เลย
ต้องได้แบบขี่ซาเล้งมาแล้วน้องเมย์เจ็บดากเหมือนท่านผู้ชม
แม่น เอาซาเล้งมารถใหญ่เพิ่นจอดไว้เฮือน
อัน
ขี่รถใหญ่แค่นี้เนาะนางเนาะ
คันฮู้ว่ามันสิเจ็บดากปานนั้นหั้นเอาหม้อนอันหม้อนในรถก็มีอยู่ท่าน
เพิ่นว่ามันยาก
มันต่ำเด้ค่ะ
ผู้ชมวางใส่
เพิ่นบ่เคยขี่ที่ซาเล้ง
โอ้รถต่ำเออเออ
ขี่อยู่แต่ว่าอันส่วนหลายมันยังยอยังแบบนั้นเด้มื้อนี้โซส่งหัด
ขี่อยู่บ่
ยืนก็บ่ยืนนั่งก็นั่งบ่ได้ต้องได้นั่งอันนั้นแล้ววะ
ที่ต่างได้ออกมาได้สิพาเพิ่นไปดินแถวตีนภูไปเบิ่งหมักบัวอิหยัง
เออ
ซื้อหมักบัวพาเพิ่นไปดิน
อ๋อมักบัวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปต่อส่วนบัวแล้วท่านผู้ชมเด้อ
เออ
อ่าพวกลูกหลานจะได้กลับแล้วเด้อแม่เฒ่าเด้อกลับแล้วได้เอ้ยได้
เออ โชคดีเด้
พากันบ๊ายบายแน
อลูกโชค่ดีโชคดี
บาย
เออบายอุ้ยน่ารักจังเลยท่านผู้ชม
บาย
แม่นสนะเด็กหนึ่งเขาเบิ่ง เลขศูนย์กี่ นะ เดินทางต่อเด้อ
อ้าวเมื่อกี้ขาคุ้มบัดนี้รถดับบัดนี้
สิว่าพักผ่อนผู้นี้ พาอันไปกระซอกกระโซะ
นั่งท่า ยืนท่า